ตอนนี้เพจกำลังดังนะ
ครับผม
Fast Garage ผมเห็นเวลาคนไลค์เวลามีคนรีวิว
Fast Garage
คนดูทีหลายพันนะ ผมเห็นล่าสุดแต่คุณออกคอลเลกชันคุณเองอะ
ใช่ครับ
เหรียญเทพซิ่งอะ
เหรียญเทพซิ่งใช่
และแม่งดังในกระแสโซเชียลมากนะ
ดังมาก
และสมัยก็แล้วผมบอกเลยว่าคนที่จะรู้ไม่กี่คนนะว่าคุณเป็นคนทำขึ้นมา
ใช่ไม่ผมไม่ค่อยไม่ไม่ได้บอกใคร
คันนี้เรียกอะไรครับ
คันนี้
มาผมมารู้คุณน่ะรู้แต่บางคนที่เขาดูรายการเราเขาจะไม่รู้
นะ อ๋อโอเค คันนี้คือ Nissan Skyline นะครับ เป็นตัว รหัส อาร์ สามสิบสี่ นะครับ
อ่า
ตัวนี้เป็น จี ที อาร์ นะครับผม
อ่าแล้วเราแล้วเราจะดูยังไงเราจะรู้ได้ไงอ่ะจะรู้ได้ไง
นี่ไงเมื่อเขียนอยู่ จี ที อาร์ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อโอเค
อ่านออกไม่เนี่ยภาษาอังกฤษอ่ะ
อ่า อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
เออเนี่ย
แล้วทำไมตอนนี้ จี ที อาร์ Fever อ่ะ
จี ที อาร์ Fever เพราะว่า
คันนี้หกแสนนะ
ฮะ
คันนี้หกแสนนะ
หกแสนเหรอหกแสน
หกแสนบาท
รถคุณเหรอ คุณรู้ราคา
เออเออเออใช่ใช่ใช่ไม่ใช่รถผมไม่ใช่รถผมไม่ใช่รถผมเออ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 มามีอะไรอีกตอนนี้เราคือ
เออ รู้ราคาได้ไงเนี่ย คันนี้ คันนี้จริงๆแล้วเนี่ย
มันเป็นมันมันมีความจำเป็นตรงไหน มันคือมันดังมายังไงมัน fever มายังไง
ถ้าเกิด ถ้าเกิดสีตัวนี้เลยนะสี
อืม
จี ที อาร์ ตัวนี้นะ
อืม
มันจะโผล่ในหนัง Fast and Furious อ่ะ สองครั้ง
พักสี่
ภาคสี่ครั้งหนึ่ง
อืมแล้วอะไร
แล้วมันก็ระเบิดไป
อ่าแล้วค่าอะไร
แล้วก็โผล่มาอีกทีหนึ่งที่เห็นตัวอย่างหนัง Fast เก้า
Fast สิบ Fast สิบ
Fast เก้า
เออ Fast เก้า
นี่ที่กำลังจะมาเนี่ย
เอออ่า อ่าอ่า
ไม่แน่ Fast สิบอาจจะไปอีกก็ได้
เออเออไหนเปิดเปิดดูโชว์อะไรจะโชว์อะไรโชว์ความที่มัน rare item ดิคันนี้โชว์หน่อยดิ โอ้โหรีโมทด้วย
อ้าว รีโมทแน่นอน
ต้องเปิดฝาโปร่งต้องดูหัวใจมัน
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเรามาดู
โอ้โห
เอาคุณเปิดเป็นได้ไงเนี่ย
เปิดเป็นสิครับ
นี่นี่รถคุณเหรอ
โอ้โหผมขับแท็กซี่เก่า
อ๋อ
โอ้โห
ตัวนี้ก็เป็นเครื่องรหัสนะครับ อาร์ บี ยี่สิบหก
มา
นะครับ
อันนี้ R R B ยี่สิบหก
อาร์ บียี่สิบหก
D E T T
ดีอี ที ที
อ่า
ก็คือมีเทอร์โบสองลูก
ถูก
ตัว T กับตัว T ก็คือย่อมาจากเทอร์โบ
สุดยอด
เทอร์โบ ก็คือสองลูกนะครับ
อืม มันมันอยู่ไหนวะเทอร์โบเนี่ย
นี่ไง นี่ไง
อ๋ออันนี้เหรอ
เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย ท่อ ท่อเทอร์โบเนี่ย
อ๋อ โอเค
ท่อ
เออเห็นนี่เห็นบอกว่าจะเอาอันนี้ไม้ตักราวตากผ้าเนี่ย
อ๋อ ใช่ อันนี้ อันนี้จริงๆแล้วมัน
ไม่จำเป็นนะ
ไม่จำเป็นต้องถอดทิ้ง
สองแสนห้าไป
ฮะ
สองแสนห้า เออ อ่ะ
โอ้แต่ตัวนี้หายากนะ
สุดไหม
คัมนิสโมเนี่ย หายาก แพงด้วย
อ่ะ
หายากไม่เท่าไหร่ แพง
เหรอ
แพง
อือหือ อ่ะต้องบอกก่อนอันนี้จริงๆแล้ว
อันนี้รถ รถรถรถคันนี้ครับ
รถรถผมรถผม
ของผมของผมของผมมีเหมือนกันแต่ผมคันนี้
รถผมแต่แต่แต่มันเป็นอย่างนี้ แล้วไปไหนอ่ะ
นี่ไง นี่ไง
เฮ้ย
โอ้โธ่ ก็เอามาเนี่ยสีเดียวกันเลยเห็นไหม
อะไร อ๋อ
ว่าไง
รถคุณเก้ขึ้นภาพให้ดูเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูรถรถคุณเก้เนี่ยเขารถดังรถดังในตำนานรถดังในตำนานขึ้นภาพทีมงานขึ้นภาพดูนะครับ
โอเค อ่า
อ่ะอย่างนี้ทำไม จี ที อาร์ สามสี่เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเฮ้ยทำไมคุณต้องให้ผมไปซื้อคันนี้ไหนบอกหน่อย
คันนี้เนี่ยมันเป็นคันที่
มันถูกใช่ไหมหกแสนใช่ไหม
ใช่ใช่มันถูกมันถูกมันถูกแล้วก็อย่างที่เราตกลงกันไว้ถ้าเกิดคุณซื้อมาคุณจะถอดอันนี้ให้ผมใช่ไหม
อืมอืมอืมโอเค อ่าละ <laughs> อ่ะอ่าไหนลองบอกทำไม
ไม่คันนี้ประวัติเขาดีมาก
ประวัติดียังไง
คันนี้เนี่ยคือเหมือนกับ restore ใหม่ทั้งคัน
อ่า
เหมือนกับเราเราได้ขับ จี ที อาร์ เมื่อออกเมื่อป้ายแดงเมื่อประมาณสัก
สามสิบปีที่แล้ว
ใช่ไม่ไม่
ยี่สิบห้า
ประมาณสัก
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีที่แล้วประมาณยี่สิบปีแล้วเพราะ
อ่ายี่สิบปีที่แล้ว อ่า
เพราะว่าตัวเอ่อ
หนึ่งเก้าเก้าเก้า
อาร์ หนึ่งเก้าเก้า ไอตัว อาร์ สามสี่ เนี่ยไอคันนี้ที่เห็นก็คือมัน คือรถเขาเขาเขาให้เห็นอะไหล่ทุกตัวเลยใช่แล้วก็มากอง
ถอดทุกอย่างออกมา ปิ้ง
ปิ้งกระดอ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 ง
กระดองโอเค
ปิ้งกระดองทำสีใหม่ restore ใหม่แล้วเครื่องเครื่องนี่เขาสั่งสั่ง
อืม
import มาหมดเลย
เข้ามาหมดเลย
ใช่สั่งพวกขนาดแบบน็อตตัวเล็กๆเลยแม่งเบิกหมด
เฮ้ยแล้วมันถูกกฎหมายไหมเนี่ยคันนี้
ถูกดิ
ถูกกฎหมายอ่ะอ๋อโอเคโหใจหายหมดโอเคอ่ะ
ถูก คันนี้ถูกกฎหมายดิ ตกลงรถใครเนี่ย
เออนั่นน่ะดิ <laughs> อ่ะ
คันนี้ถูกโอนขนส่งโอนอะไรได้หมด
ฝากระโปรง
อันนี้เขาเรียกว่า pure carbon นะครับฝาโฟม
อืม
pure carbon
อืม
เป็นตัว อ่าตัวของไอ้ จี ที อาร์ เนี่ยแหละ
อืมโอ้โห
แล้วก็เครื่อง
นี่หม้อนงหม้อน้ำนี่เขาเปลี่ยนใหม่หมดนะเจ้าของวันนั้นจำได้ไหมเจ้าของที่เราไปซื้อด้วยกัน
จำได้
ที่เขาบอกว่า
เขายัง
ขับกลับจากพีระ
บ่นอยู่เลย อ่า
แล้วความร้อนขึ้นเขาก็เลยเปลี่ยนหม้อน้ำ
อ่าความร้อนมันขึ้น อ่า
อ่า
เขายังพูดอยู่เลยว่าแบบ เหมือนกับ ไม่อยากขายอ่ะ
เออ
เสียดายเพราะเขาทำคันนี้มาเขาแบบตั้งใจทำ ทุกกระเบียดนิ้ว
อืมเฮ้ยแล้วมานี่คันนี้
อ่า
คันนี้เป็น
คันนี้คือ
คันนี้คือ
นิสสัน อาร์ สามสิบห้า จี ที อาร์
นะ
อ่าตัว
สามสิบห้า จี ที อาร์ มันเกี่ยวอะไรกับ Fast
ตัวนี้ตัวนี้ถ้าสีนี้นะอยู่ใน Fast เจ็ดเลย
อืม Fast เจ็ดเลยตอนไหน
อ่าตัวที่ ไอตัวที่มันไปมุด มุดใต้รถสิบล้อ
พอวิ่งไปแล้วยังไงต้ม
เสร็จหมด
เปิดดู
<laughs> ระเบิดหมด
เปิดดู present เครื่องหน่อย
อืม
present เครื่องหน่อยเครื่องเป็นอะไรยังไง
ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยคือ อ่า อาร์ สามสิบห้า นะครับ
อืมอืม
เดิมๆเลย
อืมเดิมเลยใช่ไหม
เดิมๆเดิมๆเลยนี่คือ
เดิมวิ่งไม่เร็ว
นี่คือเดิมเลยเดิมจากโรงงานเลย
เริ่มเร็วนาน
แต่โรงงานอันนี้นะครับ
เดิม
โรงงานโรงงานนี้
นิสโม
โรงงานนิสโม
อ่านิสโมนี่ย่อมาจากนิสสันมอเตอร์สปอร์ต
น่า นิสสันมอเตอร์สปอร์ต
อ่านิสโมคันนี้คันนี้เราได้มาถ่ายเราเอามาถ่ายวันนี้เราตั้งใจเอามาถ่ายนะเพราะถ่ายอะไรรู้ป่ะถ่าย ความเป็น Fast Garage
อืม
เพราะวันนี้เรามีทั้งสามห้า สามสี่
ใช่
นะครับแต่แต่นี่นี่ถือว่าเป็นซุปเปอร์คาร์ไหม
อันนี้เขาเรียกว่า supercar killer นะ
ถ้า killer แปลว่า
killer แปลว่าฆ่าซุปเปอร์คาร์อีกทีนะ
เหรอ
จริง
เหรอ
นั่นน่ะซุปเปอร์คาร์ต่างๆน่ะ
เหรอ
ที่ฆ่ายุโรปเสร็จคันนี้
เหรอ
จริงๆ
จริงเหรอ
จริง
ไม่เชื่อ
ผมเห็นอยู่เนี่ยไฟแลบแบบแป๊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 บแบบคันเนี้ยผมเห็นอยู่แหละไม่รู้แอบไปทำอะไรมาโอ้โห
<laughs> อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ อาร์ สามสี่ อาร์ สามห้า เฮ้ยแล้วคุณว่ามันจะมี อาร์ สามหก ไหม
เห็นว่าเห็นว่ากำลังจะมีนะกำลังจะออกนะ
เหรอ
หกใช่
สามหกเหรอ
สามหก
เฮ้ยนี่มันห้องอะไรอ่ะ
อันเนี้ยมันก็คือห้องเวลาผมทำงานมาเหนื่อยๆใช่ไหม
อ่า
ผมชอบมานอนเล่นตรงเนี้ย
เหรอ
นอนแล้วก็ดู ของที่เราสะสมมาตั้งนานละ
เอาอย่างนี้ผมอยากถามคำถามหนึ่ง
อือฮึ
เพจ Fast Garage แล้วก็ของที่ Fast Garage ของที่คุณเก้มีทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลงเป็นรถต่างๆเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทั้งหมดเลยเนี่ยที่มันที่มันเป็น
ครับ
story เกี่ยวกับ Fast Garage
ครับ
ห้าสิบล้านขายไหม
ห้าสิบล้าน
อืม
ไม่ขายอ่ะ มันคือมันไม่ได้มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเงิน
อืม
ของพวกเนี้ยมันอยู่ที่ ในใจมากกว่าอยู่ที่จิตใจ
ไม่บางคนผมแบบไม่อยากไม่อยากไปสะสมอะอยากซื้อทีเดียวแล้วเปิดเป็นเจ้าของ Fast Garage เลยอะ
ไม่ได้อ่ะมันพวกนี้มันต้องใช้เวลา ผมเนี่ยกว่าจะสะสมเยอะขนาดเนี้ย ถ้าเงินขนาดนี้ คนที่มันมีเงินเยอะๆมันไม่ได้มีความสุขทุกครั้งนะ
อืมเอาไม่ขายนะครับบอกก่อนนะห้าสิบล้านไม่ขายนะครับ
บางคนคนที่มี ไม่ขายไม่ขาย คนที่มันมีเงินมันก็ไม่ได้มีความสุขทุกคนหรอก มันอยู่ที่ว่า เราอยู่กับอะไรเราอยู่กับของสิ่งไหนแล้วเรามีความสุขเราอยู่กับสิ่งนั้นดีกว่า
อืม โอ้โหปาดเก้
และ แล้วคุณจะให้
อ่า
คุณจะให้ผมขายเพื่อนได้ยังไง
อ่า
ของพวกนี้ก็คือเพื่อนผมผมทั้งหมด
โอ้โหนี่มัน
ผมเป็นคนไม่ขายเพื่อนอยู่แล้ว
นี่มันสุดยอดเลยนะแล้วแล้ว
ให้มากกว่านี้อีกนิดเดียว
ไม่ไม่ <laughs> แล้ว อ่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณเก้มากนะครับขอบคุณมากนะครับก็ได้ได้มาเยี่ยมเยียนสำนักนะครับวันนี้ก็เอาสติกเกอร์โทนบางแคนะครับพร้อม YouTube Facebook มาให้ด้วยนะครับ
ครับผม อ่า แจ๋วเลย
วันนี้ขอแลกกันขอแลกกัน
ได้เลยครับผมก็มีป้ายทะเบียน
อันนี้
จี ที อาร์มอบให้อาจารย์โทนเลย
จี ทีอาร์ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับผม
แต่แต่คุ้มนะ
คุ้มไหม
<laughs> เอาพลาสติกมาแลกปีเนียมอ่าโอเค
โอเค
อ่าโอเคเดี๋ยวผมไปแปะแล้วเซ็นให้ด้วย
อ่าครับผม
โอเคอ่ะมาเดี๋ยวไปแปะเลยแปะเลยอันนี้ด้วยมีนี้ด้วย อ่ะหนังสือพระเครื่องเมืองไทยเล่มสองฝากให้
อือหือ
เดี๋ยวให้คุณเก้หนึ่งเล่มนะครับ
ครับผม
เป็นของขวัญปีใหม่ย้อนหลังแล้วก็ให้เพื่อนคุณเก้โตฟูยะ
อ่าได้
อ่าสองท่าน
ได้
วันเกิดคนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งพี่อะไรผมจำชื่อไม่ได้
อ่าครับ
อ่าโอเคครับขอบคุณครับมาไป
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ ไลน์ at sign โทนแปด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  ที โอ เอ็น อี แปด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  พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด